สวัสดีครับ ผมมีจอยมาแนะนำนะครับ ชื่อรุ่น FANTECH WGP สิบสาม ทดสอบเล่นกับเกม FIFA นะครับ ผมทดสอบมาแล้วคือเล่นได้นะครับ ซื้อจาก Lazada มาอยู่ประมาณ ช่วงลดราคาเนี่ย โปรโมชั่นลดอยู่ประมาณ ห้าร้อย ไปทดสอบดูมี wireless มาให้หนึ่งอันนะครับนี่ wireless นะ ผมเสียบ wireless กับสาย Type C จะมีรูเสียบชาร์จ เล่นพร้อมสายก็ได้ แต่ผมจะเล่นไร้สาย เสียบเข้าไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วกดปุ่มนี้ มันจะขึ้นไฟสีเขียวจะอยู่ช่องที่สองครับ สำหรับ พี ซี นะครับ ส่วนปุ่มอื่นไม่ต้องไปกดครับ มันจะมีปุ่มเทอร์โบเนี่ยไม่ต้องไปกดเพราะว่าเกมบางเกมกดกดได้ เพราะว่าต้องใช้ปุ่มกดค้าง เวลาเล่นเกมต่อสู้หรือเกมยิงปืนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมบอลห้ามกด เดี๋ยวมันจะมันจะรวน เพราะว่ามันเป็นเทอร์โบนะครับ กด Play โอเค ทดสอบเลยนะครับ แต่ผมทดสอบแล้วเล่นได้ ชัวร์ปุ่มก็นี่นะครับ ไม่แข็งนะครับ นิ่มๆครับ มายัง อย่าค้าง โอเคมาแล้วครับติดนะครับ เล่นได้นะครับ นี่กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง คลิกออฟทดสอบให้ดูสักแป๊บหนึ่งปี๊ดเริ่มเกม ไปไหนแล้วครับ ส่งไป ชิงคืนมาปั๊บเลี้ยงมาครับปุ๊บ สวย สวยงาม ยิงเลย โยน ถ้าเราใช้ปุ่มเทอร์โบ สมมุติเราเผลอไปกดเนี่ย ปุ่มเวลายิงจะเป็นลูกเลื่อนนะครับ ยกเลิกไม่ได้ครับ นอกจากว่าถอดไวเลสออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ชิงมาครับ สวย ไปแล้วครับ เปิดสวยงาม ชิงไป ทางนี้ครับ ไปแล้วครับ โอ้โห กระชากหนี เปิด ปั่นโค้ง โอ้โห โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เล่นได้ครับ ไม่มีปัญหา ไม่รวน ไม่แบบเลื่อนเองแบบรวนนะครับ ไม่มีครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนลองไปหาดูครับ ใน Lazada Shopee น่าจะมีอยู่รุ่นนี้ FANTECH WGP13 ครับ W นะครับ ไม่ใช่ จี พี สิบสาม นะ ถ้าขึ้น จี พี สิบสาม อาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เป็นจะเป็นรุ่น W จี พี สิบสาม เอาโอเคลาไปครับ สวัสดีครับ